สวัสดีครับ
ครับผมผมรัชกิจนะครับจากบริษัทวรสหายนะครับ
วันนี้คุณรัชกิจอยากมา challenge ตำแหน่งอะไรฮะ
เป็นตำแหน่งทางวิศวะออกแบบครับเป็นตำแหน่งของ BIM Manager ครับผม
เป็นระดับผู้จัดการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผู้จัดการครับ
เดี๋ยวเราจะทำตั้งแต่ตัว flow post job ไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะทำ
ครับ
search เป็น one click search ให้กับคุณรัชกิจด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเบื้องต้นก็นี่เข้าตามเมนูที่ทางทีมงานเราขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับ
โชว์อยู่นะฮะ
แล้วก็
ตั้งแต่ประกาศงานใหม่นะครับวุฒิเป็นภาษาไทย
เดี๋ยว ต้องมีประสบการณ์แน่นอนนะครับ ระดับผู้จัดการนะฮะเดี๋ยวเลือกมี
ครับ
ครับมีประสบการณ์ครับ
ประสบการณ์ก่อน
ครับผม
คุณรัชกิจต้องการอยากได้คนที่ทำตำแหน่ง
ตำแหน่งจะเป็นผู้จัดการแผนกเขียนแบบ Revit ครับ
โอเคผู้จัด
ผู้จัดการแผนกเขียนแบบ Revit นะครับอันนี้เป็นชื่อตำแหน่งของที่บริษัทเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเคมาเขียนแบบ Revit นะครับ เดี๋ยวลองใส่แบบใส่ชื่อไปไม่มีปัญหาครับ
ครับผม
แล้วถ้าเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นเลเวลผู้จัดการมาครับ แต่ถ้าประสบการณ์สูงคุณรัชกิจพิจารณาไหมครับ
ครับ
หรือต้องเป็นผู้จัดการมาก่อน
ในนี้นี่คือเราต้องการที่มีประสบการณ์เป็น leader มาก่อนนะครับอาจจะประมาณ3ปีขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นในแง่team lead เป็น supervisor รับไหมฮะ
รับครับ
รับนะฮะโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวลองดูนิดนึง ตามชื่อที่ระบบแนะนำขึ้นมานะ อย่างถ้าเป็น BIM Modeler หรือว่า Design Engineer ที่มีประสบการณ์สูงก็รับไหมฮะ
ครับ ครับ
Design Engineer ได้ครับ
ดีไซน์จริงๆนะฮะ
Design Engineer ได้นะครับโอเค
ครับผม
ก็ประมาณ Civil ถ้าเขาใช้ Revit หรืออะไรอย่างนี้รับไหมฮะ
จริงๆแล้วเราต้องการในส่วนที่เป็นวิศวะครับถ้าเป็นสถาปัตย์เนี่ยเราไม่รับเลยครับ
อ๋อโอเค
โอเคสถาปัตย์ไม่รับนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราจะเป็นในส่วนของงานออกแบบงานระบบ
ครับ
MEP นะครับ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเลือกให้ก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยตัว keyword ถ้า keyword เบื้องต้นก็คงมีตัว MEP กับตัว Revit 2 อย่างนะฮะ
ครับแล้วก็ AutoCAD เลยครับ
AutoCAD ด้วยนะครับ โอเค AutoCAD ก็เลือกได้จากด้านล่าง ทีนี้เผื่อท่านที่ยังไม่ทราบเวลาเราพิมพ์ชื่อโปรแกรมไปด้านล่าง มันก็จะระบบจะแนะนำคำอื่นๆมาให้คุณราชกิจเบื้องต้นมีอันไหนเข้าตาไหม
คำแนะนำเป็น
แต่ว่าถ้าจริงๆ 3 อันบนเป็น main หลักก็ไม่ต้องเลือกเพิ่มก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าครับประมาณนี้ครับ
ประมาณ
ประมาณ
นี้เลย
สามคำนี้เป็นหลักนะฮะครับ
งั้นอันนี้สายอาชีพนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้วิศวกรเราเอาสถาปนิกออกนะครับ
ครับ
เราก็เลือกเป็นสายวิศวกร
ครับ
แต่ว่าสำหรับท่านอื่นที่อยากเลือกมากกว่าหนึ่งอันนั้นก็สามารถไปเลือกได้เพื่อให้มันจับ matching ได้เยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับ
เรียบร้อย ครับ
เจอ BIM Manager นะครับ
ครับ
มี AutoCAD มีนู่นมีนี่ แต่ว่าในการ post job เนี่ย มันก็จะเป็นการ matching แบบกว้างๆนะครับ มันจะไม่ได้แคบเหมือนตอน search อันนี้ก็สามารถพอใจผลลัพธ์ไปก่อนได้นะครับใครที่อยากให้มัน
ครับ
matching เยอะ matching น้อย สามารถไป modify เองกันได้อีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ แต่ก็ต้องมีการเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปด้วย อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆน้องป๊อปหน้านี้เนาะว่าอาจจะเพิ่มบางส่วนยังไงบ้างนะครับเพื่อจำกัดเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่เราต้องการจริงๆนะครับ
พูดถึงวุฒิการศึกษานิดนึง อันนี้ปริญญาตรีขึ้นไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทำงานที่จังหวัดอะไรนะครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะฮะโอเคนะครับกรุงเทพอันนี้เงินเดือนคุณราชกิจแจ้งคร่าวๆก็ได้ครับ ประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
50ขึ้นครับ
50ขึ้น ถ้าเป็นโพสต์งานต้องใส่
ครับ
maximum อันนี้ประมาณเท่าไหร่ดีครับ ถ้าใส่ maximum เดี๋ยวทีมงานจิ้มให้ดูนิดหนึ่ง
ครับ
55ครับ60ก็ได้ครับ
60ประมาณ60
50ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วอันนี้ก็ matching มันก็จะเขาเรียกว่าแคบและตรงขึ้นนะครับอันนี้ก็ถัดไปได้
ลดลงหน่อย ครับ
นะครับ
นี่สมมติว่าโพสต์เรียบร้อยแล้ว
สมมติว่าโพสเรียบร้อยหลายท่านสงสัยถ้าเป็นเวลา search ใส่เงินเดือนปลายเปิดได้นะครับ
ครับ
ก็สามารถใส่
ครับ
50,000 ไม่ต้องใส่ maximum แต่ถ้าเป็น post job แนะนำให้ใส่ทั้งต่ำสุดและมากสุดเพื่อเป็นการกำหนด
ครับ ครับ
range นะฮะทีนี้ออนไลน์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู one click search กันเลยนะครับ
ครับก็จะอยู่ในหน้านี้เลยคลิกมาปั๊บก็จะไปสู่หน้า Search เลยนะฮะซึ่งข้อมูลที่เรากำหนดไว้ในหน้าของการ post job เนี่ยก็จะมีข้อมูลตามมาด้วยนะครับตาม keyword ที่เรากำหนดไว้เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวดูผลลัพธ์กันนิดนึงนะครับ คนแรกเป็น Mechanical Design Engineer นะครับ
ครับผม
ครับ
มี keyword นะฮะ AutoCAD BIM นะครับ
ครับ
Revit นะครับ อย่างคนแรกนี่ถือว่าเอาแค่ wording ก่อนนะครับ ค่อนข้างตรงไหมฮะ
ครับ
ครับผมค่อนข้างตรงครับแต่ว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าเคยมีประสบการณ์ในการเป็น
งั้น
leader หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูคนที่สองนิดนึงโอเค
รายละเอียด
Design Engineer Senior โอเค
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นถ้าจะเอา
ครับ
level ที่เป็น Leader หรือเป็น Manager เดี๋ยวลองเบื้องต้นแนะนำใส่เป็นปีประสบการณ์ขั้นต่ำไปก่อน
Manager ใช่
ครับ
นะครับ หรือตัวเงินเดือนนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองเล่นประเด็นตรงนี้ดู
ครับ
อืมครับผม
ประสบการณ์จริงๆอย่างน้อยกี่ปีนะครับ
5 ปีขึ้นครับ
5 ปี
5 ปีขึ้นไป
แล้วเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึงนะครับ
ครับอันนี้คือตัวของเงื่อนไขนะครับที่เราใช้ในการ search แล้วก็จะ search ได้จริงๆด้วย
เดี๋ยวลอง2 แบบเพราะว่าบางท่านประสบการณ์เยอะแต่อาจจะไม่เคยเป็นหัวหน้านะครับเดี๋ยวเราก็อาจจะใส่ตัวเงินเดือนไปด้วยนะครับ
ตรงนี้ ครับ ครับ
ใส่เงินเดือนไปด้วยก็ได้ อันนี้คุณรัชกิจให้ได้ไม่เกินประมาณ 60K ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ
โอเค งั้นผมใส่เงินเดือนประมาณ
ครับ
50-60 เลยก็ได้ อันนี้ก็จะแคบนิดนึงนะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมว่าตรงเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ 50,000 เดี๋ยวจะเจอ level junior แต่ถ้า
อืม
ครับ
เราไม่ใส่ 60,000 เดี๋ยวก็จะเจอคนที่รับ
อ๋อครับ
เรื่องที่สูงกว่าครับ
สูงไป นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะแคบเป๊ะๆเลย
อืม
ก็คือรับ
ครับ
โอ้ลบ 210
49,000 นี่ไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองดูคนที่2นิดนึงนะครับวิศวกรโอเค
ครับผม
จริงๆ ถ้าด้วย wording ด้วยสายอาชีพเนี่ยมันตรงแล้วถูกไหมครับ แต่คุณรัชกิจอาจจะยังติดเรื่องนึงคือน่าจะเป็นในเรื่องของ
เลเวล
level manager
ใช่ฮะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ จริงๆมีเทคนิคคือเบื้องต้นถ้าคุณรัชกิจไม่ได้ซีเรียสลองเข้าไปอ่านโปรไฟล์ละเอียดแต่ละคนดูว่าถ้าเป็นอีกเทคนิคนึงผมคิดว่าลองเดี๋ยวทีมงานอาจจะลองแก้ชื่อตำแหน่งให้นิดนึงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จริงๆลองเหลือไว้ว่าเป็นคำว่า manager
ครับ
หรือคำว่าถ้าเป็นหัวหน้างานก็พอพิจารณาไหมครับ
อืม ได้ได้
ได้นะฮะ
หัวหน้างาน supervisor หัวหน้างานเนี่ยหรือเป็นหัวหน้าเฉยๆก็ได้ครับในคำว่าหัวหน้าเฉยๆก็ได้แล้วก็เดี๋ยวลองด้านล่างเอาออกนิดนึงนะครับแล้วเรากด
ครับ
save อันนี้เป็นอีก trick หนึ่งนะครับหลายท่านดูอยู่สงสัยเราไม่ใส่ชื่อตำแหน่งแบบสายงานได้ไหมได้นะครับคือเราก็จะได้คำ
ครับ
ทีหลัง
ผู้จัดการมาแต่เรายังคง keyword ไว้
ยังอยู่ ใช่ฮะช่วงเงินเดือนยังอยู่นะครับประสบการณ์เมื่อสักครู่ที่ใส่ไว้ใน5ปีขึ้นไปก็ยังอยู่
นะครับ แล้วถ้าเป็นลักษณะนี้พอได้ไหมครับ สมมติคนนี้เป็นผู้จัดการภาคก่อสร้างนะครับแต่จริงๆเป็น
ครับ
Regional Engineering Manager นะครับ ดูเรื่อง Revit Structure นะครับ ได้ AutoCAD นะครับได้เรื่อง
อืม
BIM นะฮะอย่างคนนี้ถือว่าโอเคไหมฮะ
ครับ
ถือว่าจริงๆธุรกิจเรามี2รูปแบบนะครับเป็นธุรกิจที่เป็น CM แล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็นดีไซน์คือถ้ามาทางดีไซน์เนี่ยผู้บริหารต้องการดีไซน์ที่ตรงเลยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ดีไซน์ที่ตรงโอเค
เดียวเลยถ้าเป็นคนนี้อาจจะไปทางของ CM ซะส่วนใหญ่
เยี่ยมครับโฟกัสอยู่ที่ดีไซน์มากกว่านะ
งั้น ต้อง scope สายอาชีพให้นิดนึงเดี๋ยวทีมงานเลือกสายอาชีพให้นิดนึงนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้น่าจะทำให้ตรงแล้วเดี๋ยวเลือกสายวิศวกรนะครับแต่เราจะไปเลือกทางถ้า
ครับ
design engineer เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันจะไป sub
อืม
อยู่ใน
ถ้าจะเป็นวิศวกรเครื่องกลพวกเนี้ยครับ
เครื่องกลเดี๋ยวลองเลือกเป็นเครื่องกลก็ได้
เครื่องกลไฟฟ้า
ไฟฟ้านะฮะ
โฟกัสประมาณ
ลองสอบนี้ดูก็ได้
จริงๆนี้ก็เป็นแบบว่าหลากหลายวิธีในการที่จะสกรีนนะฮะสกรีนตัว Database ได้ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของอายุงานเองช่วงเงินเดือนเองก็จะ screen level ได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
เนี่ยเรากำลังโฟกัสในแง่ความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆเพิ่มเติมนิดนึงครับถ้าเพิ่มคำว่าดีไซน์ไปใน
ครับ
keyword ผมว่าลอง
ครับ
ครับ
เพิ่มคำว่าดีไซน์ไปใน keyword ด้วยก็น่าจะทำให้ตรงขึ้นนะฮะ
อืม
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวลอง save ดูนิดนึงครับนี่ก็ถือว่าใช้ตัวกรองค่อนข้างเยอะนะครับแต่เดี๋ยวลองดูครับนิด
ครับ
ครับผม
นึงว่าตรงขึ้นไหมนะครับ
ครับจริงๆตัวกรองใช้ได้ทุกตัวนะครับถ้าหากว่าเราแบบว่าค้นหาเรื่อยๆก็มีวิธีการต่างๆก็สามารถที่จะใช้ตัวกรองแบบนี้
อย่างท่านนี้เขาจะมาสาย design engineer
ครับ
อ่าครับ
ครับเป็น Assistant Project Manager นะครับเดี๋ยวลองสไลด์ลงมาอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
Supervisor นะฮะ Design Design Engineer Building Manager นะครับ
อืมครับ
อันนี้ติดดีไซน์
System Design นะครับอันนี้เป็นแบบหนึ่งผมปิดท้ายให้แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวกลับไปที่ชื่อตำแหน่งนะครับทีมงานคราวนี้เราลองใส่คำว่า
ครับ
Design ไปที่ชื่อตำแหน่งเดี๋ยวเราไม่ใส่ตัวยศละเดี๋ยวเราใส่คำว่า
ครับ
Design ไปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปเอา Design ตรง keyword ออกนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึง
ครับ ผมเมื่อสักครู่เราเซตเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เลเวลไว้ระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเจาะเฉพาะนิดนึงนะครับหลายท่านอาจจะอาจจะมีวิธี
ครับ
search ค่อนข้างละเอียดแต่ว่าลองดูหลายๆแบบครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ
ครับ
search เพราะว่าบางที search มา 2-3 แบบเนี่ยผลลัพธ์มันคนละอย่างนะครับมันก็จะได้โปรไฟล์ที่หลากหลายผมว่าดีสุดคือถ้าคุณราชกิจอยากได้ดีไซน์อิงชื่อตำแหน่งไปดีไซน์ไว้ใส่
ไม่เหมือนกันใช่
อืม
keyword ที่เราต้องการแล้วก็ถ้าใน level manager ใน level หัวหน้างานใช้ประสบการณ์กับเงินเดือน
ครับ
ไว้แล้วเราไปเลือกโปรไฟล์ดูจะตรงสุดนะครับขออนุญาตสาธิตให้ดูหลายแบบด้วยนะครับเผื่อเป็นไอเดียให้ท่านอื่นด้วยนะฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้
ครับผม
Design Improvement Engineer นะครับสไลด์ลงมาคนที่2นะครับโอเค
ครับ
จะเป็นประมาณนี้ Assistant Design Manager อะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
ข้อมูลประมาณนี้ถือว่าอยู่ในข่ายของกลุ่มคนที่เรากำลังมองหาไหมฮะคุณราชกิจครับ
นะครับ
อยู่ในระดับหนึ่งครับ
ครับอาจจะต้องลงมาดูในรายละเอียดหรือว่าอาจจะมีตัวกรองอื่นเพิ่มเติมที่สามารถใช้ได้เพื่อตรงกับตำแหน่งงานที่มองหาก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ระดับหนึ่ง ครับผม ครับผม
ครับผม
ได้
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ